ก็สวัสดีครับคุณผู้ชม ยังแต่ยังแต่ยังแต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไล่เลย
กดแล้ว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 
รายละเอียดของโพสต์ โพสต์ไปแอดมินมาเข้าไปแก้ไขได้หมด จะกดแล้วนะ จะกดแล้วนะครับ จะกดแล้วนะ สวัสดีครับคุณผู้ชม มากันหรือยังครับ สวัสดีพ่อสวัส สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์ของตำบลหนองม่วงไข่นะครับวันนี้ อ่าเดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งก่อน มีคอมเมนต์มีเรื่องเสียงโอเคยังครับ ก็สวัสดีครับทุกท่าน เสียงโอเคยังครับ อยากเห็น feedback ว่า ตอนนี้โอเคหมดแล้วใช่ไหมครับ ผมขอดูคอมเมนต์ก่อนตอนนี้ยังไม่มีคอมเมนต์เลย โอเคยัง พูดเลยไหมครับ โอเคนะครับพูดแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านก็ วันนี้ผมนะครับทันวิสิทธิ์ปันวานะผมเป็นตัวแทนของ อ่ากลุ่ม ยู ทู ที ตำบลหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่นะครับในสังกัดของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรตินะครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำเสนอสินค้าผลิตภัณฑ์ของพวกเราที่เราได้ทำนะครับ ก็อยู่ในภายใต้โครงการการส่งเสริมนวัตกรรมแบบมีส่วนร่วมในการสร้างระบบเศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับผมด้วยพลังงานทดแทน เกษตรอัจฉริยะ การบริหารจัดการวัสดุชีวมวลและการทำการตลาดเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในชุมชนตำบลหนองม่วงไข่ อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ครับผม ก็ หลักๆนี่คือโครงการของเราก็จะมีเกี่ยวกับพวกการทำกระถางแล้วก็วัสดุเหลือใช้จากการเกษตรนะครับผม โดยโดยที่ตำบลหนองม่วงไข่เนี่ยเขามีพืชเศรษฐกิจนะครับก็บ้านหนองนะครับก็จะมีพริกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างมากเลย ก็ หนองม่วงไข่เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งปลูกพริกที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศไทยนะครับผม ก็เราก็เลยเห็นกันว่าเมื่อมีการปลูกพริกเยอะเนี่ย ผลผลิตหรือว่า วัสดุเหลือใช้จากการปลูกพริกเนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วยเราก็เลยคิดว่าเราจะสร้างผลผลิตจากการใช้วัสดุเหลือใช้เนี่ยยังไงดีก็เลยเกิดเป็นผลิตภัณฑ์พวกนี้ครับผมเดี๋ยวขอเกริ่นถึงลักษณะความเป็นมาของกิจการก่อนนะครับผม ก็คือเรื่องพริกนะครับ จัดเป็นพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ มีปริมาณการบริโภคที่สูงนะครับผมทั้งในการค้าปลีกและในการค้าต่างประเทศนะครับผมการส่งออกไปยังต่างประเทศของประเทศไทยเนี่ย เอ่อบอกว่า อำเภอหนองม่วงไข่นะครับเป็นแหล่งปลูกพริกที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแพร่ มีพื้นที่การปลูกพริกมากกว่า อ่าหนึ่งหมื่นเออหนึ่งหนึ่งขออภัยครับ หนึ่งพันแปดร้อย ไร่นะครับผม เนื่องจากตำบลหนองม่วงไข่เนี่ยมีการปลูกพริกเป็นจำนวนมากจึงส่งผลให้มีต้นพริกที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวนะครับ เหลือเป็นจำนวนมากด้วยทางเราเนี่ยครับจึงได้นำต้นพริกที่เหลือนะครับมาทำการแปรรูปและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าอ่า เอ็น เอ็ม เค Eco Green นะครับผมกระถางย่อยสลายได้ก็ดังที่ทุกคนได้เห็นตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกกระถางตรงนี้ก็จะเป็นกระถางนะครับ ขึ้นมาผสมกับพวก วัสดุเหลือใช้จากการปลูกพริกนะครับพวกต้นพวกใบอะไรอย่างนี้แล้วก็มาสับให้ละเอียดนะครับ ผสมกับกาวแป้งเปียกอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำการอัดขึ้นรูปเป็นกระถางนะครับ ผมตัวคุณสมบัติของเนี่ยก็จะ มีเส้นใยที่ปริมาณมากนะครับมีความเหนียวแล้วก็มีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำได้ดีนะครับผม นะครับ ซึ่งกระถางของเราเนี่ยครับสามารถใช้ทดแทนกระถางหรือว่าถุงพลาสติกในการปลูกได้เลยก็คือเวลาปลูกลงดินปุ๊บก็ ลงดินไปเลยครับไม่ต้องทำการแยกกระถางออกมานะครับก็ปลูกแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นได้เลยมันจะย่อยสลายเองอีกทั้งยังเป็นปุ๋ยด้วยนะครับผม ครับ คือไอตัวกระถางเนี่ยมันจะเป็น ส่วนหนึ่ง นะครับที่สามารถช่วยในการลดปัญหาการสร้างมลพิษแก่สิ่งแวดล้อมแล้วก็ ยังมี ช่วยในการสร้าง อาชีพแล้วก็รายได้ให้ โทษทีนะครับผมตอนนี้สัญญาณเหมือนว่าจะ หลุดหลุดหายหายนะครับก็ต้องขออภัยในเรื่องสัญญาณด้วยนะครับผม ตอนนี้เรามาใช้สถานที่ที่ เทศบาลตำบลหนองม่วงไข่นะครับผมอาจจะมีการ ติดขัดเรื่องระบบสัญญาณนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคยังโอเคยังครับ มายังครับ อ่าอ่าโอเคครับอ่าต่อไปเลยเป็นเรื่องของ ที่มาและความสำคัญนะครับผม ผลิตภัณฑ์ เอ็น เอ็ม เค Eco Green บรรจุภัณฑ์ใส่อาหารหรือผลิต ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ มีจุดเริ่มต้นมาจากความต้องการที่อยากให้วัสดุธรรมชาติที่มีปริมาณมาก นำมาใช้ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ จึงเกิดความคิดที่จะแปรรูปวัสดุดังกล่าวให้เกิดเป็นบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารก็ดังที่เห็นนะครับ สร้างงานให้กับคนในชุมชนนะครับ เนื่องจากในปัจจุบันผู้บริโภคมีความสนใจในสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และส่งผลให้ธุรกิจเกี่ยวกับการใส่ใจสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับผม ทำให้ตลาดเนี่ยมีการแข่งขันที่สูงขึ้น ผู้แข่งขันรายใหม่สามารถเข้าสู่ตลาดได้ง่าย การที่จะทำให้ธุรกิจสามารถแข่งขันและดำเนินการต่อไปได้เนี่ยต้องมีการปรับตัวแล้วก็มุ่งเน้นในผลิตภัณฑ์ ก็จะมีประโยชน์สูงสุดนะครับ การที่เราทำแบบนี้ก็เพิ่มความหลากหลายแล้วก็ความแปลกใหม่ที่จะสามารถดึงดูดกลุ่มเป้าหมายได้นะครับผม ครับ ผลิตภัณฑ์ เอ็น เอ็ม เค Eco Green นะครับ ก็คือบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารหรือผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดปิดเสียงนี้แป๊บนะครับผมขออนุญาตด้วยครับ อ่ะโอเค ผลิตภัณฑ์ เอ็น เอ็ม เค Eco Green นะครับบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารของเราเนี่ย มีจุดเริ่มต้นมาจากความต้องการที่จะจะให้ วัสดุธรรมชาตินะครับที่มีปริมาณมากแล้วก็เหลือใช้เนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ จึงเกิดการแปรรูปขึ้นมาเป็นวัสดุดังกล่าวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมาครับก็จะมีสองตัวอย่างนะครับจะมีกระถางตัวกระถางนี้ตรงนี้ แล้วก็ตัววัสดุพวกจานนี้นะครับผม นี่พวกจานนี้ก็จะทำมาจากวัสดุธรรมชาติเหมือนกันครับอย่างเช่นพวกใบไม้เหลือใช้ต่างๆพวกกาบไผ่อย่างนี้ครับที่มีอยู่ในตำบลหนองม่วงไข่ ก็เอามาแปรรูปครับผม ในการ <laughs> ขอครับในการดำเนินกิจกรรมนะผมก็เริ่มแรกเลยแล้วก็จะทำการรับซื้อวัสดุวัตถุดิบจากเกษตรกรนะครับเช่นต้นพริกแห้งฟางแกลบปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้ครับจากนั้นก็ทำมาทำการสับ ให้ละเอียดแล้วครับแล้วก็โดยใช้เครื่องสับย่อยชีวมวลนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็นำวัสดุมาผสมให้เข้ากันโดยใช้ตัวประสานเป็นกาวแป้งเปียกนะครับผมก็คือทุกอย่างนี้จะเป็น ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่าขั้นตอนต่อไปก็นำมาขึ้นรูปนะครับเราก็จะมีเครื่องขึ้นรูปก็จะเป็นเครื่องอัดนะครับผม เอาใส่ลงไปในแม่พิมพ์แล้วก็ทำการอัดเข้ามาอ่าแล้วก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ตามที่เห็นนี้นะครับผม ก็เป้าหมายของเราก็คือก็คือทำให้อ่า ประชามีการประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ผู้บริโภคมีการรับรู้และสนใจ ในตัวผลิตภัณฑ์ เอ็น เอ็ม เค Eco Green กระถางย่อยสลายได้นะครับ แล้วก็มีการกระตุ้นการซื้อ ก็อยู่ในระยะเวลาที่จำกัดก็ประมาณ สาม เดือนนะครับผม กลุ่มเป้าหมายที่เราเล็งไว้เนี่ยก็จะมีพวกเกษตรผู้ปลูกพริก เกษตรกรผู้ปลูกพริกนะครับ เกษตรกรผู้เพาะพันธุ์พืชขาย ผู้มีงานอดิเรกในการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็กลุ่มคนรักโลกหรือว่าคนที่ชอบธรรมชาตินะครับผม สถานที่จัดกิจกรรมเนี่ยเราก็จะมีตามงานบูธต่างๆนะครับ มีการนำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์ว่าเป็นมายังไง มีความสำคัญยังไงต่อชุมชนบ้านหนองม่วงไข่ของเรานะครับผม แล้วก็ การพัฒนาสินค้านะครับผม มีการส่งเสริมการขายและการตลาด การพัฒนาสินค้าและบริการให้มีมูลค่าสูงนะครับ การพัฒนาสินค้าและบริการก็จะเพิ่มมูลค่าให้มากขึ้นนะครับผม ครับระยะเวลา สอง เดือนในการผลิตกระถางย่อยสลายได้นะครับ และบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารสามารถจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์นะครับผม และออฟไลน์ด้วย โดยมียอดผลิตกระถางย่อยสลายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ใส่อาหารเนี่ย สามหมื่น บาท ที่เราทำมานะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์กระถางย่อยสลายได้เนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท และผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ใส่อาหารมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม ระยะเวลาในการสองเดือนในการผลิตกระถางย่อยสลายนะครับ และบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารเนี่ยเพื่อจำหน่ายสามารถช่วยลดปริมาณเชื้อเพลิง และวัสดุธรรมชาติในชุมชนได้มากกว่า สามจุดหก ตันเลยนะครับ ลดการใช้พลาสติกและโฟม มากถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ชิ้นนะครับผม และที่สำคัญยังช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาชีวมวลได้มากกว่า สี่จุดสามห้า ตันนะครับผม ลดการปล่อยฝุ่นละออง พี เอ็ม สิบ ได้มากกว่า ยี่สิบห้าจุดสอง กิโลกรัม หรือลดการปล่อยฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มากถึง สี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า กิโลกรัมนะครับผม ในส่วนหัวข้อต่อไปนะครับผมช่องทางการขายของเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยตั้งแต่การขายออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างเช่น Facebook ไลน์ Instagram Shopee Lazada นะครับผม แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาใน Facebook ของเราได้เลยนะครับผม ยู ทู ที ตำบลหนองม่วงไข่ก็ได้หรือว่า เอ็น เอ็ม เค Eco Green นะครับผม เข้ามาติดต่อเผื่อมีคนสนใจนะครับผม โดยเราเนี่ยจะมีโปรโมชั่นอยู่ที่ ถ้าคุณรีวิวสินค้าให้เราเนี่ยเราจะ ได้รับส่วนคุณจะได้รับส่วนลดพิเศษนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าการซื้อเนี่ยถ้าคุณซื้อแบบสิบเนี่ยเราก็จะแถมให้หนึ่งใบเลยนะครับผมในในเรื่องของกระถางนะครับผม ก็ปริมาณการซื้อเนี่ยถ้าซื้อในปริมาณที่มากถึงหนึ่งร้อยใบเนี่ยก็จะจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับผมการดำเนินกิจกรรมตอบโจทย์ บี ซี จี เนี่ยมันตอบโจทย์อย่างไรบ้างในการทำของเรานะครับผมก็คือเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนลดการใช้พลังงานอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับผมมีการลดการใช้พลังงานลดการใช้โฟม ลดการใช้ สารเคมีต่างๆนะครับผมช่วยให้ มีการ ลดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็มลภาวะในสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับผมดังที่ได้กล่าวไปนะครับ นอกจากนี้ก็เป็นการช่วยในการควบคุมทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรหมุนเวียนให้สมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับผมผ่านการนำมาใช้ประโยชน์ใหม่ๆแล้วก็ แลกเปลี่ยนกัน กับคนในชุมชนนะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้กัน นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเชิญชมสินค้า เดี๋ยวเราขอเชิญชมสินค้าก่อนนะครับ
ค่ะนี่นะคะคือตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ หากสนใจนะคะสามารถติดต่อได้นะคะทางเพจโดยตรงเลยนะคะ หรือว่าจะ สแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้านี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์กระถาง จาก วัสดุธรรมชาติหรือว่าจานนะคะ ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะคือตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็น ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาตินะคะ ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตอบโจทย์ทุกความต้องการนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ นี่นะคะคือตัวอย่างคร่าวๆนะคะของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ นี่นะคะคือเพจของเรานะคะ ราคานะคะอ่านี่นะคะกระถางนะคะสาม สามชิ้นนะคะแพ็คละยี่สิบบาทนะคะ อ่าส่วนจานนะคะเราจะขายอยู่ที่โลละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ หากสนใจนะคะสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะทุกช่องทางนะคะ
อยู่ในป้ายอะไรป้ายป้ายแท็กป้ายแท็ก
อะไร
ป้ายแท็ก มันจะมีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คือหาอะไร
สุดแล้ว
เนี่ย คิว อาร์ code แล้วมันไม่มีรูปเดียวอ่ะ
ใช่
นี่นะคะคืออ่า
จะเห็น
โลโก้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เอ็น เอ็ม เค นะคะ นี่คือช่องทาง นี้นะคะคือ คิว อาร์ code ของเรานะคะ หากสนใจนะคะสามารถสแกน คิว อาร์ code เข้ามาได้เลยนะคะ ติ้งตอง ลองกดสแกนดูได้ก่อน นี่นะคะ ติ้ง โอ้โห ตอนนี้นะคะมี ข้อความนะคะ ทักมาทาง inbox ของเรามากมายเลยค่ะ โอ้ แอดมินคะช่วยกันรบกวนช่วยกันตอบด้วยด้วยนะคะ อ่า ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้นะคะ แอดมินของเรากำลังทยอยตอบ อ่า ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ สแกนปุ๊บ ติ้ง เข้ามาแล้วนะคะ โอ้โห ใจเย็นๆนะคะ โอ้ ออเดอร์มาเพียบเลยค่ะ โอ้โห โอ้ ตอนนี้นะคะ ยอดสั่งจองกระถางนะคะ โอ้โห ถล่มทลายมากเลยค่ะ เราจะปิดตอน ซื้อกระถางของเราวันนี้นะคะ มีส่วนช่วยรักโลกไปแล้วนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาช่วยกัน ปลูกกันเยอะๆนะคะ นี่นะคะ คือจานของเรานะคะ จานจากใบไม้นะคะ กาบไผ่นะคะ หากซื้อจานเราวันนี้นะคะ ก็ไม่ต้องละอ๋อขอโทษค่ะ โอ้โห ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ ทางแอดมินคะ อ่า ยอดสั่งจองไปถึงไหนแล้วคะ เดี๋ยวเราจะทยอยจัดส่งตามออเดอร์นะคะ ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ โปรดใจเย็นๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลัง กำลังรอออเดอร์เรื่อยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดส่งตามออเดอร์นะคะ โอ้โห นี่นะคะคือความหรูหราไฮโซนะคะของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จาก สังคโพดนะคะ วัสดุเหลือใช้ภายในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ต้นพริกนะคะ ฤดูปลูกพริก เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว โอ้ยต้นพริกจะไปทำอะไรดีนะคะ เราก็มาแปลงร่างของเขาค่ะ น้องเขาน่ารักนะคะ นี่นะคะดูหน้าตาของน้องเขานะคะ เป็นมิตรกับทุกคนจริงๆนะคะ ข้อมูลนี้เราบอกหมดแล้วใช่ไหม ดูความเรามาดูความน่ารักของน้องเขาต่อไปนะคะ หากสนใจก็สแกน ยิงเข้ามาได้เลยค่ะ ติ้งนอง ไหนขอดูจาน
มาเดี๋ยวเรามาดู ตอน ขั้นตอนการทำนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับคุณเค้กครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะ ก็ดู นี่นะครับวิดีโอที่เราโชว์ขึ้นมาจะมี ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่ขั้นตอนแรกกันอ่ะดูตั้งแต่ต้นวิดีโอนะครับ นี่ ตั้งแต่ เตรียมนะครับพวกเศษแกลบวัสดุต่างๆนะครับผม เตรียมเข้ามา นี่ทำการเข้าเครื่องอัดนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือเครื่องอัดนะครับ เอาใส่แม่พิมพ์เข้าไปแล้วก็ทำการอัดลงมานะครับ มีการถ่ายรูปชิคๆนิดหน่อย จากนั้นก็เอาเข้าใน ตู้บ่มนะครับเป็นโรงบ่มนะครับก็จะให้อุณหภูมิสูงแล้วก็ทำให้ตัวกาวแป้งเปียกเนี่ยแห้งเร็วขึ้น ผลิตภัณฑ์ก็พร้อมใช้งานดีครับเมื่อทำการอัดเสร็จแล้ว ก็จะได้มาเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ โอเคก็นี้ก็หมดแล้วมามาดูตัวต่อไปกันครับคุณผู้ชม ตัวต่อไปนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายรูปจากสินค้านะครับเดี๋ยวผมขอ เพิ่มเติมเข้ามานิดนึง นี่อ๋อตอนนี้ก็มีรูปกับข้าวยั่วๆนะครับใครหิวก็ ใครไม่ไหวก็ ต้องหาข้าวกินแล้วครับตอนนี้ วัสดุเราใช้ได้จริงนะครับคุณผู้ชม อ่ะเราเริ่มแต่ตอนแรกกันเลย จะมีเพิ่มเข้ามานะครับ ตั้งแต่การทำการล้างกาบไผ่พวกวัสดุที่จะใช้ในการขึ้นรูปนะครับ มีการตัดส่วนของก้านใบออกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เข้าเครื่องอัด โดยใช้ความร้อนนะครับก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแบบนี้เลย สวยงามใช่ไหมครับก็ ใช้ได้จริงนะครับคุณผู้ชม รักโลกด้วย ใช้งานได้จริง ใส่อาหารก็อร่อยนะครับ กินเสร็จไม่รู้จะขว้างที่ไหนก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แต่อย่างนั้นก็ขว้างให้ถูกที่ถูกทางหน่อยนะครับ แต่ก็หมดปัญหาให้ห่วงครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code ตรงข้างๆนี่เลย ติดต่อเข้ามาในเพจของเรานะครับผมเราพร้อม บริการให้ทุกท่านนะครับ โอเคครับผมในท้ายที่สุดนี้ก็ <laughs> ทำไมไลฟ์มันดู โอเคครับในที่สุดนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ทีมงานนะครับ ขอบคุณ โครงการนะครับ ชมชิมช็อปใช้ U ทู T for BCG นะครับผมก็ในนามของตัวแทน ตำบลหนองม่วงไข่นะครับผมก็ ขอกราบสวัสดีแล้วก็ขอกราบลา ขอกราบลาทุกท่านไปนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามดูการไลฟ์สดของพวกเรานะครับผมหวังว่าจะได้รับการตอบรับแล้วก็ได้รับการอุดหนุนจากทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ